ด้านล่างเนี่ยฐานรากให้เป็นอะไรอะคะ
เป็นเสาเข็มครับอันหลังนี้ตรงนี้ตอกลึก22เมตรแต่เสาเข็มเนี่ยเจ้าของบ้าน ออกค่าใช้จ่ายเอง
ค่ะออกค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่า1,650,000 บาทไม่รวมเสาเข็ม
ใช่ครับ
ก็บ้านหลังนี้นะครับหลังคาเป็น3สเต็ปครับหลังคาประกอบไปด้วย PU โฟมเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับนี่ฮะบรรยากาศรอบบ้านฮะสวยมากๆครับหลังนี้สร้างที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับโทนสีเนี่ยพี่เจ้าของบ้านเนี่ยเลือกออกแบบได้สวยงามจริงๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้นะครับมีฟังก์ชันการใช้สอยสามารถจอดรถด้านล่างได้ถึง2คันกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นบ้านชั้นครึ่งครับผม หลังคาให้เป็น PU ด้วยครับในส่วนของประตูหน้าต่างเนี่ยได้เป็นสั่งตัดทั้งหมดเลยนะครับผลงานการก่อสร้างของช่างหนึ่งเนี่ยงานเขาดีจริงๆครับทำจบงบไม่บานปลายด้วยนะครับระยะการก่อสร้างหลังนี้นะครับก็อยู่ประมาณไม่เกิน6เดือนครับคุณผู้ชม6เดือนถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับกับบ้านชั้นครึ่ง3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว2ระเบียงพร้อมโรงจอดรถทางด้านล่างอีก2คันเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับ
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอรีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับบ้านแล้วก็เกี่ยวกับช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอพาท่านผู้ชมมารับชมบ้านที่จังหวัดอะไรนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับแขกก่อนรับเชิญกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ที่ช่างหนึ่งก่อสร้างครับ
ช่างหนึ่งวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ
โหช่างหนึ่งนี่ผลงานแบบเป็นที่ประจักษ์มากๆเลยรับแบบเกือบทั่วประเทศไทยเลยนะคะเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลังสวยๆแบบนี้มีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้าง7.50 เมตรครับลึก11เมตร
ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไรคะทรงอะไร
บ้านชั้นครึ่งครับโมเดิร์นชั้นครึ่ง
โมเดิร์นชั้นครึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงครับ
ค่ะ ตกตารางเมตรค่าของค่าแรงเท่าไหร่คะ
หลังนี้ราคา1,650,000 บาทถ้ารวมพื้นที่จอดรถด้วยตกตารางเมตรละ13,750แต่ถ้า คิดแยกจริงๆอ่ะมันราคาตีรวมไม่ได้หรอกมันต้องคิดแยกต่างหากตัวบ้านกับโรงจอดรถ
ค่ะ ค่ะ ก็รายละเอียดนะคะ ครบถ้วน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าว่า ช่างให้วัสดุอะไรบ้างแล้วภายในจัดแต่งแบบไหนบ้าง
อะไรครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
ช่างหนึ่งคะสอบถามหน่อยค่ะสำหรับหน้างานตรงนี้นะคะ
ครับ
ด้านล่างเนี่ยฐานรากให้เป็นอะไรอะคะ
เป็นเสาเข็มครับอันหลังนี้ตรงนี้ตอกลึก22เมตรแต่เสาเข็มเนี่ยเจ้าของบ้าน ออกค่าใช้จ่ายเอง
ค่ะออกค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่า1,650,000 บาทไม่รวมเสาเข็ม
ใช่ครับ
นะคะลูกค้าจ่ายส่วนต่างนี่ค่าเข็มนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
หลังนี้สึกจะ980,000กว่า เอ้ย 98,000 98,000หน่อยๆพูดผิดนะครับไม่ใช่980,000
ค่ะ อ๋อ 98,000 ค่ะแล้วอิฐล่ะคะ
อันนี้เป็นอิฐมวลเบาครับ
หลังคาล่ะคะ
ราคาไม่ได้ชิดติด PU โฟม
แล้วหนูถามหน่อยหลังสวยๆแบบนี้ระยะการก่อสร้างนี่นานไหมคะ
หลังนี้เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ6 เดือน
ค่ะ
ครับ
ฟุตบาทนี่แถมให้
อันนี้แถมให้เลยครับ
ค่ะความสูงอย่างเงี้ยช่างใช้เป็นแบบถมดินลงไปหรือว่าแบบวางแผ่นพื้นคะ
อันนี้เป็นวางแผ่นพื้นสำเร็จนะครับแผ่นพื้นสำเร็จ
แล้วความสูงของตัวบ้านนี่ยกพื้นสูงเท่าไหร่คะ
ประมาณเมตร1 เมตรครับบันได5 ขั้น
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าช่างก่อนไปชมหนูเห็นมีโรงจอดรถด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะสำหรับโรงจอดรถนี่มีหน้ากว้างเลยเท่าไหร่คะเนี่ย
หน้ากว้าง3.50 เมตรครับลึก11 เมตรครับ
ค่ะ
จอดรถจอดได้2 คัน
รถจอดได้2 คันอันนี้รถแบบจอดได้สบายไม่ติดเลยใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
แล้วก็มีปูกระเบื้องด้วย
ใช่ครับ
นะคะมีแรมขึ้นมานะคะปูกระเบื้องนะสุดเลยท่านผู้ชมแล้วด้านล่างก็จะมี รับช่องระบายด้วยเหรอคะ
ช่องกระจกว่าเผื่อว่าเข้าไปข้างในอะไรเผื่อท่อน้ำมันรั่วอะไรเงี้ย ครับ
ค่ะมีบัวให้ด้วยนะคะ
ครับ
ด้านนอกนี่พี่เขาเดินท่อแยกเหรอคะด้านนอก
ใช่ครับเขามาอันนี้ต่างหากเขาไม่ทาสีเขาไม่เอาสี
ไม่เอาสีลูกค้าเดินท่อแยกนะท่านผู้ชมก็ให้พามาชมนะคะด้านล่างก่อนลงจอดรถ ตรงนั้นเป็นอะไรคะช่างที่ช่างไปจับเมื่อกี้
อ๋อช่อง service ไอห้องน้ำเผื่อท่อน้ำมันรั่วอะไรเงี้ยซึมแล้วก็เปิดมาแล้วแก้ไขได้ไง
อ๋อ
เนี่ยเอาไว้แก้ไขว่าเผื่อท่อน้ำมันรั่วมันซึมอะไรเงี้ย
ค่ะอุ้ยโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบท่อน้ำเนี่ยเดินออกมาแล้วก็ลงข้างล่างใช่ไหมช่างแต่เนี้ยคือช่างทำไว้
ใช่ครับใช่
service เลยเผื่อมีปัญหา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาชมด้านบนกันดีกว่า สำหรับหน้างานนี้นะคะอยู่ที่สมุทรสาครท่านผู้ชมค่ะ สวยๆแบบนี้เลยบันได5ขั้นด้วยกัน ระเบียงนี่มีประตูทางขึ้นด้วยเหรอคะ
ครับอันนี้มีครับมีครับ
แล้วของช่างหนึ่งมีการรับประกันหน้างานยังไงบ้างคะ
ก็มีประกันโครงสร้างครับ กี่ปีอะไรก็ว่ากันไปครับแล้วก็ รับประกันงานสถาปัตย์ด้วย
ค่ะ
ครับ บ้านแต่ละหลังงานรับประกันจะไม่เหมือนกันจะไม่เท่ากัน
แล้ว ค่ะแล้วช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
ทุกภาคเลยครับยกเว้นภาคใต้ครับผมไปถึงแค่ปรานบุรี
ค่ะแล้วถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถโทรหาช่างหนึ่งได้ที่เบอร์อะไรคะ
เบอร์ 096-170-7544 ครับเบอร์โทรและ add ไลน์ได้ด้วย
เบอร์โทรก็สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
นี่ด้านนอกนะคะมีเสาโชว์ด้วยแปะด้วยกระเบื้อง
ครับ ครับกระเบื้องลายหินครับ
แล้วก็มีตกแต่งเสาด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ตามแบบใครเป็นคนออกไอเดียแล้วคนเขียนแบบคะ
คือลูกค้าก็จะมีแบบตัวอย่างมาให้แต่ผมก็มาแต่งปรับแต่งงาน สถาปัตย์เพิ่มให้ด้วย
ค่ะอย่างประตูหน้าต่างนี่ให้เป็นอะไรคะ
สั่งตัดครับ
เป็นงานสั่งตัดทั้งหมดเลย
ใช่ครับอลูมิเนียมสั่งตัดหมดเลย
ท่านผู้ชมเฉลี่ยแล้วนะทั้งหลังเนี่ยพื้นที่ใช้สอย120
ครับ
ตารางเมตรนะคะกับงบก่อสร้าง 1,650,000 บาทเฉลี่ยแล้ว 13,750 บาท ไม่แพงนะ คือหนูแบบมีเงินปุ๊บ เท่านี้หนูก็สามารถได้บ้านสวยๆแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าไม่ต่อเสาเข็มก็ ต่างหาก
ก็จบเลยนะคะกับราคานี้สำหรับนะคะโซนบริเวณของนั่งเล่นมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ ตรงนี้3 เมตรนะครับกว้าง4 เมตร
ค่ะอย่างปลั๊กใช้สอยให้กี่จุดด้วยกันคะ
หลายจุดอยู่นะครับ2 จุด3 จุดครับ
4 จุดด้วยกันโอ้โห
4 จุดด้วยครับ5 จุด 5 จุด5 จุด
5 จุดเลยเหรอคะ
ใช่ครับหนึ่ง
โอ้ความสูงสูงมากจากพื้นจนถึงฝ้านี่สูงเท่าไหร่คะ
ครับ ประมาณ2 เมตร 90
ให้ฝ้าหลุมด้วย
ใช่ครับใช่ป้าหลุม
โอ้แล้วหน้าต่างบานใหญ่ด้วยนะคะมีบานแบบสามารถเปิดได้แล้วก็บานปิดด้านบน
ครับครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่า step อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นคานชั้นสอง
คานชั้น2
ใช่ครับ
นะคะให้มาชมนะผลงานของช่างหนึ่งนะคะมีให้ชมนะคะมากมายนะคะหลายๆแบบบางท่านบอกว่าช่างหนึ่งทำได้โซนโมเดิร์นอย่างเดียวหรอนายกสูงได้ไหม
ครับ อันนี้ห้องครับ ได้ครับได้หมดแล้วครับอันนี้ห้องนอนหนึ่ง
ค่ะ แล้วทำไมถึงมีเขาเรียก
อันนี้เจ้าของบ้านเขาใส่เองเขาอันนี้ผมก็ไม่ทราบก็เขาให้ใส่ก็ใส่ตามเนี่ย
อ๋อก็ใส่ตามลูกค้านะคะสร้างบ้านตามใจผู้อยู่ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับก็ ใช่ครับเขาซื้อมาอันนี้ห้องนอนหนึ่งจะกว้าง3 คูณ 3
ค่ะกระเบื้อง
จะมีครับกระเบื้องเจ้าของบ้านเลือกเอง
ไซส์อะไรคะ
60 คูณ 60ครับปลั๊ก3 จุดเหมือนเดิมประตูก็มีการกระแทกเหมือนเดิมครับ
ประตูให้กันกระแทกด้วย
ครับ
อย่างหน้าต่างให้กี่บานคะ
สองบานครับเป็นบานกระทุ้งครับกระทุ้งสองบานนะครับผ้าม่านเจ้าของบ้านมาติดเองนะครับไม่รวม
ไม่รวม
ครับ
นะคะของช่างหนึ่งก็จะเป็นแค่เฉพาะตัวบ้านอย่างเดียว
ใช่ครับ
นะคะไปเดี๋ยวเราไปชมด้านไหนกันต่อ
อ่ะข้างบนก่อนก็ได้ชั้นห้องนอน
อย่างด้านบนนี้ก็คือมีคานด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ไม่มีอันนี้ชานพักอันนี้ห้องนอนสอง
ไปค่ะเราไปชมห้องนอนสองกัน
ครับ
วันนี้ก็จะเป็นงานช่างก็จะมาติดตั้งแอร์ด้วยเนาะ
ห้องนอนสองนี่ หน้ากว้าง3 เมตร 50 ลึก3
ค่ะ
เมตร 75
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าต่าง <coughs> อันนี้บานเป็นบานเลื่อนอันนู้นเป็นบานเลื่อนเหมือนกันแต่ว่ามีช่องแสงบนล่าง ประตูด้านหน้าเป็นบานสวิงครับผลักเข้าผลักออกบานสวิงปลั๊ก3 จุดเหมือนเดิม
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองนะคะให้ช่างกล้องแพนไปดูนะคะสำหรับระเบียงด้านหน้าสามารถออกได้
ครับ เรามีระเบียงด้านหน้าเลยครับเอานั่งพักผ่อนจิบกาแฟได้ครับ
ชิวๆเลยนะคะ
ใช่ครับ วิวสวยมากครับครับออกทะเลนะครับเนี่ย
เป็นทะเลน้ำก่อย
ใช่ครับ
ไปค่ะเราไปดูอีกโซนนึงค่ะจะเป็นโซนอะไรคะ
เอาห้องน้ำนี่ก็ได้ครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราพาชมห้องน้ำกันก่อนนะคะ
อ่าครับ
สำหรับในห้องน้ำมีขนาดเท่าไหร่คะ
อ่าอันนี้มันห้องน้ำนี่เมตร 20คูณเมตร 50ห้องน้ำเล็กๆครับก็มีครบทุกอย่างนะครับมีอ่างมีกระจกมีที่วางแชมพูแล้วก็มี
ค่ะ
rain shower แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นราวแขวนแล้วก็ชักโครก one piece แล้วก็มีสายน้ำดีแล้วก็มีที่ วางกระจกเอ้ยวางไอ้กระดาษชำระ
ก็คือหูในห้องน้ำเนี่ยคือคุ้มค่ามากเลยนะ
ครับครบเซตเหมือนเดิม
ให้เครื่องน้ำอุ่นคือฟรีด้วย
ใช่ครับใช่ครับตามงบนี้เลย
ตามงบนี้เลยดูมาอย่างไงได้อย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับคือหลังนี้ผมรีวิวยังไงลูกค้าจะจ้างแบบนี้ได้คือได้ราคาไหนลูกค้าจะได้แบบนั้นอันนี้ห้องนอน3นะครับหน้ากว้าง3เมตรเหมือนกัน3เมตร50ลึก3เมตร75ห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3ขนาดเท่ากันเลย
ค่ะ ขนาดเท่ากันเลย
ปลั๊กก็มี3จุดเหมือนกันเหมือนเดิม
หนูถามหน่อยช่างหนึ่ง
ครับ
สร้างที่สมุทรสาครเนี่ยราคา1,650,000 บาทแล้วต่างจังหวัดนะคะราคานี้เลยไหม
ใช่ คือต่างจังหวัดเราก็ต้องดูด้วยว่าไกลแค่ไหนแต่ถ้าพุทธพอไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยไปอุบล
ค่ะ
นครพนมอุดรเงี้ยมันอาจจะมีค่าเดินทางเพิ่มนิดหน่อยใช่ครับคือ มันไกลมากแต่ถ้าโซนสมุทรสาครเพชรบุรีราชบุรีราคานี้เลย
ค่ะ
ไม่ไกลมาก
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มารีวิวกันวันที่ 23 นะคะกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ
ครับครับ
เนาะก็ท่านผู้ชมได้ดูแบบว่าคลิปเรียวๆด้วย
อันนี้ห้องครัวให้สวยนะครับห้องครัว
ห้องครัวขนาดเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างเนี่ย3เมตร50
ค่ะ
กว้างเนี่ย4เมตร
ค่ะแล้วเคาน์เตอร์เนี่ยเราให้
เคาน์เตอร์ตามนี้เลยครับลูกค้าออกแบบเองหมด กระโปรงกระเบื้องลูกค้าออกแบบเองหมดเลยว่าต้องการแบบนี้นี้
ค่ะ บานซิงก์ก็คือให้หมด
ใช่ครับใช่อันนี้หน้าต่างนี่ลูกค้ามาเอาติ๊กเกอร์มาติดเองเพราะว่ามันก็ไม่คงไม่อยาก
มีหน้าต่าง
เห็นข้างบ้านอะไรเงี้ยไม่ให้ใครเห็นอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วก็จะมีกระเบื้องด้วยกระเบื้องลวดลายนี่ลูกค้าก็เลือกเองเหมือนกัน
ใช่ครับลูกค้าเลือกเองหมดเลยอันนี้ถ้าไปผิดน่าจะซื้อที่ดูโฮม
ค่ะ
ผมเคยไปปูที่ บางปะกงผมจำลายได้
นี่เลยท่านผู้ชมแต่หนูชอบซิงค์นะซิงค์ก็มีความแบบว่าฮาหรูฮาหรามากๆแล้วแต่แรนดอมว่าใครจะได้อะไร
ครับ ครับคือเหมือนอันนี้ซิงเนี่ยเหมือนที่ผมเคยพูดยังไงที่เหมือนบางน้ำเปรี้ยวอ่ะที่รีวิวว่า ช่วงโปรโมชั่น1,700เนี่ย ผมบอกเลยบ้านไหนโชคดีก็ได้ไป
ค่ะ
จริงๆราคาจริงกับ 4,000 นะครับอันนี้เขา เลิกผลิตแล้ว
ค่ะ แล้วของดีด้วยนะท่านผู้ชม
ใช่ครับใช่ครับ
ของยี่ห้อดีด้วยนะคะไป
อันนี้ห้องน้ำ2ครับ
สำหรับห้องน้ำที่2 ให้อะไรบ้างคะ
ครับ เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดแค่ขนาดมันกว้างเพิ่มอันนี้มัน กว้าง1.50 เมตร
ค่ะ
ยาว2 เมตร
ค่ะ
ตัวอย่างเหมือนเดิมหมดครับมีครบหมดเลย
นี่นะคะข้อดีของช่างหนึ่งนะก็คือ
มีกันกระแทกด้วยครับเนี่ย ครับ
สร้างจบไม่บานปลาย
ใช่ครับ
นะคะ เรามีสโลแกนไหมช่าง
อันนี้ ก็สร้างจบไม่จกตาอยู่แล้วครับตามนี้เลยครับตามที่เห็น
รีวิวยังไงได้อย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ
นะคะระบบสุขาภิบาลนี่ให้เป็นอะไรคะถังแซกหรือว่าบ่อซึมคะ
อันนี้คือมัน ถังแซกลงไม่ได้ครับเพราะน้ำมันเอ่อขึ้นมันลงไม่ได้คือเป็นบ่อซึมหมดเลย
ค่ะ จ้ะ
เยอะนะครับบ่อซึมมันไม่ใช่มีแค่นี้นะมีฝั่งนู้นอีก
มีฝั่งนู้นอีก
ใช่ครับ
ได้สองฝั่งนี่
น่าจะ 7หรือ8หลุมนี่แหละ
ค่ะอย่างตอนนี้หน้างานมีที่ไหนให้กับแบบสมมติ FC เขาติดตามช่างอยู่หูเยอะแยะมากมาย
คือตอนนี้ผมก็มีหน้างานอยู่ที่ ราชบุรีเพชรบุรี
ค่ะ
แล้วก็ที่ชลบุรีระยองฉะเชิงเทรา
ค่ะ
สระแก้ว
ค่ะ
สุรินทร์ อะไรวะปราจีนบุรี
โอ้โห
อยุธยา
ค่ะ
อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วปทุมธานีด้วย
เยอะ ปทุมธานีด้วย
ใช่ครับ
มีแบบไหนบ้างคะมีหลายแบบไหมบ้านหรือว่าเป็นแนวเดียวกันหมดเลย
คือมีหลายแบบครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ เอาแบบผมมั่ง
ค่ะ
หาแบบมามั่งแล้วก็ให้ผมมาเขียนแบบใหม่อะไรใหม่เงี้ย
หนูถามหน่อยนะคะช่างหนึ่งเนี่ยรับสร้างนะคะอย่างโมเดิร์นพื้นฐานของเราตารางเมตรละเท่าไหร่คะ
ครับ คือถ้าโทรศัพท์บ้านผมก็อยู่ประมาณ12,000 13,000อะไรครับ
ค่ะแถวบ้านช่างอยู่ที่ไหนคะ
ชลบุรีครับ
ชลบุรี 12,000 13,000นะต่างจังหวัดนะคะ
ครับ ต่างจังหวัดอาจถ้ามันไม่ไกลมาก อาจจะประมาณ13,000
13,000
ใช่ครับแต่ถ้าไปไกลๆจริงๆอาจจะมีเพิ่มนิดหน่อย คือบางหลังที่ผมรีวิวไปอ่ะมันทำสัญญาบางทีปีที่แล้วต้นปีก็มีแต่คราวนี้มันผ่านมาปีนี้แล้วบางทีราคามันก็อาจจะเพิ่มอีกหน่อยนึง
ค่ะ
คือแต่ที่เรารีวิวว่าราคาเนี่ยคือผมเซ็นสัญญาทำให้เขาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นี่เลยค่ะวันนี้นะคะก็ได้ชมนะคะรายละเอียดของช่างคร่าวๆเลยนะคะทั้งหมดเลยของตัวบ้านไม่ว่าจะเป็น
ครับ
งบก่อสร้าง ตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยช่างสร้างที่ไหนบ้างถ้าใครสนใจก็โทรหาช่างหนึ่งได้ที่เบอร์อะไรคะ
ครับ 096-170-7544แล้วผมขอแก้นี่บอกนิดนึง ไอ้ปั๊มน้ำกับเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยไอ้ปั๊มน้ำกับถังน้ำเนี่ยไม่ได้รวมนะเจ้าของบ้านซื้อมาแล้วผมติดตั้งคิดค่าติดตั้ง
ค่ะ
ครับ
เฉพาะตัวบ้านอ่ะช่างมาสรุปตัวบ้านสักนิดนึงค่ะสำหรับทั้งหมดเลยนะรวมโรงรถรวมห้องนอนรวมทุกอย่างในบ้านนี้ค่ะ
ครับ ได้ครับ หลังนี้นะครับหน้ากว้าง7.50 เมตรลึก11 เมตร มี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงและ1จอดรถด้านล่าง พื้นที่รวมที่จอดรถด้วยนะ120 ตารางเมตรแต่ถ้าเอาตัวบ้านอย่างเดียวเนี่ย82
ค่ะ
ลงรถ38 ตารางเมตร
ค่ะงบก่อสร้างค่ะ
ผู้ก่อสร้างเนี่ยเฉพาะตัวบ้านเนี่ย1,650,000 บาท ส่วนค่าตอกเสาเข็มเจ้าของบ้าน จ้างมาตอกต่างหากมันอยู่งบอยู่ประมาณ98,000
ค่ะวันนี้ก็ข้อมูลแบบครบถ้วนแล้วต้องขอขอบคุณช่างหนึ่งมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ